ก๋วยเตี๋ยวรสชาติจากฉงชิ่งฮะคนจีนกินแบบไหนเขายกมาเลยนะครับผมแล้วผมให้ดูเส้นนะทุกคนนะมับเข้ามาให้
ครับพี่
กระซิบนิดนึงเพิ่มเส้นบะหมี่ฟรีไม่คิดเงินนะคะ คุกฮะ วิธีกินคือคุกก่อน นะครับผมเติมเส้นไหม
โอ้โหยังจะเติมอีกไหม <laughs> พี่ดูดิ
มึงทำอะไรอ่ะ
กำลังจะเท่อยู่แล้ว
ทำอะไร
มาร้านจีนก็ต้องเท่ๆหน่อยดิพี่
เปิดแบบหนังจีน
ใช่แบบเท่ๆเดินเข้าไปแบบเซี่ยวหลิมยี่อะไรเงี้ย
กูดูหน้ามึงแล้วกูหิวโรตีอ่ะ
ผมต้องนั่งแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
EaterOat ฮะ
ครับผม
วันนี้ครับทุกคนครับคอนเทนต์หนึ่งเลย
ฮะ
ของช่องเราที่เราพยายามที่จะสืบหาค้นหาเสาะหา
ครับผม
search หา
หาตลอดฮะ
นะผมมันคือเรื่องของอาหารแปลกๆรสชาติแปลกๆใหม่ๆ
ครับผม
ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนคงเห็นจากชื่อคลิปแล้วแล้วก็ดูจากหน้าปกแล้วแล้วเขาก็คาดหวังว่าท่านจอมยุทธต่อเนี่ยจะต้องมา
ใช่พี่
นะครับผมวันนี้จอมยุทธไปไหน
คลิปที่แล้วไงพี่หมูทอดนมโต
อ๋อ
พี่ต่อไปสองนมเรียบร้อยตาเขียวอยู่ตอนนี้มาไม่ได้
ตอนนี้พาหลานไปเที่ยวอยู่สวนสยาม
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วกูว่าพี่ต่ออยู่ท่านี้ ตอนนี้ วันนี้พี่ต่อไม่ว่าง
ครับผม
นะครับผมแต่ว่าดูจากคอนเทนต์เนี่ยโหจริงๆพี่ต่อหน้ามานะเพราะว่าวันนี้ฮะมันเป็นเรื่องของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านบะหมี่ซึ่งในไทยเนี่ยมีอยู่ทุกตอกซอกซอยอยู่แล้ว
ฮะ โห ใช่ครับผม
แต่ว่าวันนี้ครับทุกคนทุกท่านครับมันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่บอกว่าเป็นรสชาติยกจีนมาเลยอ่ะอู่ฮั่น
ครับพี่ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มันยังไม่หมดเลยนะตอนนี้
ยังวุ่นวายกันอยู่เนี่ยกูเป็นก๋วยเตี๋ยวรสชาติจากฉงชิ่งฮะ
ฉงชิ่งนี่คืออะไร
ฉงชิ่งมันคือเรียกว่าเป็นมณฑลหนึ่งของจีนอยู่ใกล้ๆกับเตียงเฟยแล้วก็หูปิ่น
อ๋อ อันนี้พี่พูดหรือรู้ปะเนี่ย
เนี่ยกูไม่รู้กูก็พูดเยอะไปเลย
<laughs> อ๋อพูดไว้ก่อน <laughs> ผมก็นึกว่ารู้จริง
แล้ว คนเขาก็มาคอมเมนต์แล้วบอกไอ้โง่ไม่มีชื่อร้านของเขานี่ชัดเจนเลย
<laughs> ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวฉงชิ่งซึ่งเขาบอกว่ารสชาติเนี่ยคือคนจีนกินแบบไหนเขายกมาเลยถามว่าก๋วยเตี๋ยวจีน
ฮะ
เยาวราชมันก็ไม่เหมือนถูกป่ะเยาวราชมันก็คือรสชาติที่เราคุ้นเคยก๋วยเตี๋ยวไทยก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ไม่เหมือน ใช่ ใช่ครับผม
นะผมแต่ว่าวันนี้ฮะเรียกว่าจีนในจีนในจีนก็ไปอีก
จีนแบบจีนแท้ๆเลย
จีนแท้ๆเลยเห็นแค่เห็นแบบหน้าตาอย่างเงี้ย
ครับผม ฮะ
เดารสชาติไม่ออกเลยว่ารสชาติเป็นยังไงพาไปดูหน้าตาก่อนดีกว่าพาไปดูหน้าตาฮะนี่ครับ
ได้
อันนี้คือเมนูของเขาฮะ
ครับพี่
ก๋วยเตี๋ยวฉงชิ่งนะครับผมเขาก็มีเรียกว่าเมนูไม่เยอะนะ
โอ้ครับพี่
ที่ร้านนี้นะก๋วยเตี๋ยวฉงชิ่งนะครับผม
ฮะ
เราลืมบอกว่าเราตรงนี้อยู่ตรงไหน
เบลอะไรสักอย่างเลย
เบลพลาซ่า สวัสดีครับผมถ่ายแค่ตรงร้านครับพี่ ขออนุญาตทางร้านแล้วครับ ทุกคนครับตอนนี้เราต้องไปขออนุญาตห้างก่อนครับผม
<laughs> เราไปถ่ายข้างในเลยไหมงั้น
ไม่ได้
เออ
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้กินไม่ได้นะครับผมกูไปขายป้าหน้าปากซอยดีกว่าอย่างเงี้ยน่ะ
อ๋อ
ปกติในนี้เขาห้ามถ่ายรูปเลย แต่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องมาคุยกับหัวหน้าก่อน
ได้ครับผม
เจ้าของร้านถึงจะได้เจ้าของกิจการถึงจะอนุญาตได้
อ๋อต้องให้เจ้าของร้านไปขอ
ต้องของร้านซะด้วย
ครับอนุญาตไม่ได้ไปขออนุญาตไม่ได้
เหรอครับ หนึ่งสองโอ้ ไง
เดี๋ยวพี่
ได้ไหม
เขาให้ถ่ายแล้วล่ะ
ได้ครับ อะไรนะ
เขาให้ถ่ายแล้วล่ะ คีบจนเมื่อยมือแล้วพี่
กูคีบจนเส้นอืดหมดแล้วเนี่ย
เออ
จากเข้ามาตอนแรกเลยโอ้โหทางร้านก็ทำมาให้ดูน่ากินนะล่อซะเส้นอืดเลย
ใช่
แล้วเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าต้องไปขออนุญาตก่อนพี่
เจอจอมยุทธอะเด
ใช่
จอมยุทธมาไถตังลงเตียม
อ๋อ
นะตามพล็อตหนังจีนคือคนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์
เรียบร้อย ครับผม
น้องๆหนูๆที่จะเข้ามาทำยูทูบเบอร์
ครับผม
นะผมเวลามาถ่ายร้านอาหารเนี้ยสายอาหารนะอันนี้พูดถึงสายอาหารนะครับจริงๆอ่ะปกติถ้าถ่ายในร้านเนี่ยไม่มีอะไรทางร้านเนี่ยคือเราต้องขออนุญาตทุกครั้งอยู่แล้วเป็นมารยาท
ขออนุญาต ใช่
นะผมทางห้างปกติ
ฮะ
ได้ถ้าถ่ายในร้าน
คือเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาเลย
ไม่ได้มึงไม่ได้ไปเดิน walk ในห้างอ่ะมึงถ่ายในร้านอ่ะปกตินะ
ใช่ ครับผม
ได้นะครับผมอันนี้เป็นเรื่องของมารยาทแล้วก็ตามกฎระเบียบของแต่ละห้างเนาะแต่ละห้างไม่เหมือนกัน
ครับผม ใช่ใช่
มีจอมยุทธแบบเคร่งมากเคร่งน้อย
ฮะ
และเก่งมากเงี้ยฝึกวิทยายุทธมาเยอะอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอยากอวดวิชาแล้ว
เก่งแล้ว อ๋ออ๋อ
มาเดินมาทักเฮ้ยทำอะไรไอ้หนุ่ม
เออ ไม่ได้นะไม่ได้นะ
มาแล้วเรียบร้อยแล้วผมเส้นอืดแล้วทีนี้
ครับผมเรียบร้อย
เมื่อกี้นี้เราติดค้างกันไว้เรื่องของเมนูที่ร้านนะครับผมคือที่ร้านเนี่ยมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นบะหมี่
ฮะ ครับ
แบบสูตรแบบจีนเลยนะมาจากฉงชิ่งแล้วก็เป็นร้านเดียวในประเทศไทยนะครับ
อืม เอ้ามีร้านเดียวเหรอพี่
มึงเคยเห็นไหมล่ะเอา
ไม่เคย
มึงเคยเห็นไหม
หมายถึงไอ้ฉงชิ่งนี่มีที่นี่ที่เดียวเลยเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวแบบจีนๆเนี่ยรสชาติแบบจีนๆที่เป็นก๋วยเตี๋ยวจีนจริงๆไม่ใช่ลูกชิ้นปลาเยาวราชอะไรอย่างงี้ไม่เอานะไม่นับนะครับผม
อ๋อ ก็คือมีแค่ร้านฉงชิ่งเท่านั้น
คือร้านนี้ครับผมตั้งอยู่ที่ตึกเบ
ครับผม
ลพลาซ่าด้านหลังเซ็นทรัลพระราม9ครับผมนะครับผมเมนูของเขาเนี่ยเราผมให้ดูทางด้านนี้ฮะเป็นโซนของบะหมี่ครับบะหมี่เขาบะหมี่ไส้หมู
ฮะ
บะหมี่เครื่องในไก่บะหมี่เนื้อตุ๋นบะหมี่ถั่วลันเตาอันนี้คือเมนูบะหมี่
ครับผม
แล้วก็จะมีเมนูของก๋วยเตี๋ยวซึ่งเส้นไม่เหมือนกันก๋วยเตี๋ยวก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไส้หมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูสับนะครับผมแล้วก็หม่าล่าทั่งก็มี หม่าล่าทั่งคือร้านสุกี้ร้านชาบู
ครับ
มันคือเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีเป็นตู้ๆล็อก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 
ครับผม
เป็นมีพวกวัตถุดิบต่างๆมีผักมีลูกชิ้นมีเนื้อมีเส้นคุณอยากกินอะไรคุณก็ไปตัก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 แล้วก็เอามาปรุงให้หน้าตามจะออกมาเป็นอย่างนี้ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเคียงแล้ว
ครับ ครับผม
นะผมยำแตงกวายำมันฝรั่งยำสาหร่ายนะผมมีประมาณนี้
ได้ ฮะ
คือเมนูของที่ร้าน
มันมีน้ำแปลกๆด้วยนะพี่เนี่ยพวกเนี้ย
นี่ไงครับคุณนัทครับนี่คนเคยไปจีนนี่เคยเห็นแน่นอนผมเคยไปผมเห็นไอ้กระป๋องเนี้ยผมเคยเห็นอันเนี้ยอาจจะผ่านตาแต่อันเนี้ยคือมีแน่นอน
คืออะไรพี่อันเนี้ย
มันคือหวังเหล่าจี้
หวังมันคือน้ำอะไรพี่
มันคือน้ำอะไรพี่ไอ้หวังเหล่าจี้เป็นชาเหรอครับเป็นน้ำชาตามร้านอาหารที่จีนมีขายไอ้ตัวนี้แล้วก็อันนี้ฮะอันนี้คือน้ำฟักครับผม
ครับผม
ลองชิมตัวน้ำก่อนไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้นี้เราไปเคลียร์กับจอห์นยุทธมากลับมาที่ร้านปุ๊บถ่ายอินเสิร์ตปุ๊บ
ได้เลย ฮะ
เส้นอืดแล้วที่ร้านบอกไม่ได้ครับคุณโอ๊ตผมไม่ยอมให้คุณกินแบบนี้แล้วผมทำให้คุณใหม่นี่เป็นไง้
ใช่ใช่ โอ พี่เขาใจดีนะทำให้ใหม่
ใช่แล้วสักพักก็มาอีกแล้วไปเคลียร์กันอีกแล้วทำรอบ2รอบ3แล้ว
<laughs> รอมาอีกแล้ว
ลองชิมตัวน้ำก่อนนะระหว่างที่พี่เขาทำบะหมี่ให้ใหม่นะครับผมตอนนี้ไอ้นี้ของผมนะผมว่าผมอันนี้ผมชัวร์ก่อน
ได้เลย ครับพี่
<laughs> แล้วผมว่าแล้วผมลองชิมนะตัวนี้นะ
เป็นไงพี่
เย็นๆคนเคยกินพวกเก๊กฮวยพวกหล่อฮังกล้วยอย่างเงี้ยรสชาติออกแนวนั้นเย็นๆเป็นออกจีนๆรสชาติออกหวานไม่มีกลิ่นขมนะครับผมตัวนี้อร่อย
ฮะ อ๋อ ฮะ ครับพี่ พี่ครับเดี๋ยวขออันนี้กระป๋อง
<laughs> อันนี้อ่ะ
อันนี้ให้พี่ไงพี่รีวิวสุดยอดอยู่แล้ว
โอ้โหไอตัวนี้เอาตัวรอดซะแล้ว แล้วผมอันนี้คือน้ำฟักเนี่ยดูหน้ากระป๋องเขาแล้วผมลองดูนะผมไม่เคยกินนะครับผมตัวนี้น้ำฟักดมกลิ่นก่อนนะเฮ้ยกลิ่นไม่เลว กลิ่นผมว่ารู้สึกหอมหอม
ฮะ
อร่อยกว่าตัวนี้ครับคุณ
จริงเหรอพี่
จริงนี่น้ำฟักราคา30 บาทตัวนี้50 บาทรสชาติจะหอมหอมหวานหวานหอมหอมอร่อยผมว่ากินคู่กับอะไรพวกเนี้ยมันรสชาติมันๆเค็มๆโอ้โหอร่อยเลย
ฮะ ครับพี่
นะครับผม ก็ลองสั่งมากินดูแล้วตอนนี้เราต้องทำอะไรต่อ
ไปนั่งไงพี่ <laughs> เรายืนนานเดี๋ยวเขามาอีกเลย
ท่านองค์ชัยศรี
ครับพี่
เหมือนองคชาตมากกว่ามึง <laughs> อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวฉงชิ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบสไตล์จีน
ฮะ
แท้ๆเรียกว่ายกฉงชิ่งมาไว้ตรงนี้เลยผมให้ดูปริมาณนะครับทุกคน
เฮ้ย
อันนี้คือเส้นทั้งดุ้นอ่ะพูดตรงๆเพราะฉะนั้นชามหนึ่งมันเยอะมากนะครับผม
ครับผม
ราคาเขาก็อยู่ที่ประมาณ100 กว่าบาทเนาะ100 กว่าบาทแต่ละชามนะครับเพราะฉะนั้นมาลองชิมกันทีละอย่างไหม
ได้พี่
นะครับผมไม่ใช่พูดไปพูดมาเอาอืดอีกแล้วรอใหม่
ใช่หมดอีกแล้ว
ลองดูไปทีละอย่างก่อนดีกว่าอย่างที่ผมบอกมันมีเส้นอยู่2ประเภท
ครับพี่ ครับผม
บะหมี่
ฮะ
แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยว
ครับพี่
นะผมเส้นบะหมี่คือแบบนี้ฮะทุกคนอันนี้คือเมนูบะหมี่เครื่องในไก่ฮะ
ครับผมพี่
เอ้ยแต่ดูน่ากินนะ
ใช่พี่
ผมดูน่ากินคนที่แบบไม่เคยคุ้นเคยสไตล์แบบบะหมี่จีนไอ้ก๋วยเตี๋ยวจีนเนี่ย
อืม
จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันหรือเปล่าแต่ว่าคนจีนเขากินกันอย่างนี้จริงๆนะเนี่ยอันนี้คือตัวน้ำซุปของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบใส่เครื่องเทศใส่หม่าล่าเข้ามานะผมแล้วก็ความเผ็ดเนี่ยเลือกได้พี่เขาบอกมีความเผ็ดเนี่ยบอกเขาได้เลยเอาเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดเยอะ
อ๋อ ครับผม ได้ ครับผม
เผ็ดกลางๆอะไรเงี้ยสั่งได้เลยนะครับผมแล้วก็ข้างบนเนี่ยเขาท็อปปิ้งมาด้วยตัวนี้เป็นเครื่องในไก่
เครื่องในไก่
นะครับผมแล้วผมให้ดูเส้นนะทุกคนนะมับเข้ามาให้
ครับพี่ อันนี้เป็นเส้นบะหมี่จีนเลยใช่ไหมพี่เส้น
เนี่ย เป็นเส้นแบบที่เขาทำเองนะครับผมซึ่งบะหมี่ที่เราคุ้นเคยไอ้บะหมี่เหลืองบะหมี่ไข่เนี่ย
อ๋อ ครับผม
หน้าตาไม่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราลองมาชิมไปพร้อมกันนะฮะผมขอลองชิมตัวน้ำซุปก่อนนะครับผมลองชิมนะ ว่ารสชาติจะเหมือนที่เคยไปจีนหรือเปล่านะครับ
ครับพี่
รสชาติออกมันเค็ม
ใช่พี่
แล้วก็มีความซ่าๆหน่อย
ฮะ
เฮ้ยแต่ว่าอร่อยนะ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบคุณไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ในไทยอ่ะ
ใช่ใช่ผมก็ไม่เคยกิน
เอางี้ดีกว่านี่ตัวเส้นอย่างเงี้ยตอนนี้คือเส้นเยอะมากนะครับผม
แล้วเส้นนี้คือถ้าสมมติว่าเรากินเราเติมได้กับพี่
คุณครับ ผมลืมไปแล้วครับ คุณนี่อีกหนึ่งจุดเด่นของร้านนี้
<laughs> ครับพี่
ที่นำพาผมมาตอนแรกนำพาคือหนึ่งความแปลกและเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบฉงชิ่งแบบจีนและ
ฮะ ครับพี่
หากินไม่ได้ในประเทศไทยแล้ว
ฮะ
อีกอย่างหนึ่งคือกระซิบนิดนึงเพิ่มเส้นบะหมี่ฟรีไม่คิดเงินนะคะแต่ถามหน่อยเถอะให้ขนาดนี้แล้ว
ใช่พี่
คุณครับคุณผู้ชม
โอ้
นะครับผมลองชิมดูตัวนี้เขาทำเองนะครับของที่ร้าน
เส้นความแน่นใช่
เส้นอร่อยมากทุกคน เฮ้ยตัวเส้นดีมากเลยอ่ะเหนียวนุ่มนะครับผมเหนียวนุ่มเลยใช้คำว่าเหนียวนุ่มเลยอ่ะ และตัวเส้นนะมันจะดูดซับตัวน้ำมัน
ครับผม
ตัวเครื่องเทศของเขาขึ้นมาด้วยกินเข้าไปเนี่ยคือมีรสชาติเลยนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องในไก่เนี่ย อันนี้เป็นแบบบะหมี่เครื่องในไก่นะครับตัวนี้
อ๋อ ครับผม
เครื่องในไก่ก็เรียกว่าลวกความสุกมากำลังดีเลยเนี่ย
ฮะ อันนี้คือเราไม่ต้องปรุงอะไรเลย
นะครับ ต้องปรุงไหม
ไม่รู้
ปกติเขากินปรุงไหมครับพี่
ไม่ปรุงครับ
ไม่ปรุงเลย
อ๋อ
ถ้าชอบกินเปรี้ยวมันจะมีตัวทู่
คือพี่เขาบอกว่าเครื่องปรุงของที่นี่เนี่ยสำหรับคนที่ชอบกินเปรี้ยว
ฮะ
นี่เขาเรียกว่าทู่
ทู่ ครับผม
นะครับผมรสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะครับผมไอ้น้ำดำๆแบบนี้คือเพิ่มความเปรี้ยวได้แล้วก็เท่าที่ผมเห็นบนโต๊ะเนี่ยมันจะมีตัวนี้มาให้อีกอันหนึ่งเว้ยโอ้โหน้ำมันพริกว่ะ
ครับผม น้ำมันพริกโอ้
น้ำมันพริกว่ะทุกคน
ครับผมเพิ่มความเผ็ดเข้าไป
นี่สำหรับคนที่แบบชอบกินหม่าล่า
ฮะ
ชอบความเผ็ดจัดจ้าน
ครับผม
นะครับผมใส่ตัวนี้เพิ่มเข้าไปได้
แต่พอกินเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจนเลี่ยนนะพี่ มันเข้ากันอะ
นะครับผมอันนี้คือเมนูแรกมาลองอย่างที่สอง
นะพี่
นะครับผมอันนี้คือเมนูบะหมี่หมูสับถั่วลันเตาเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง signature ของที่นี่เลยนะครับผมคนมานี่ต้องมาลองสั่งดูเคยกินถั่วลันเตากับก๋วยเตี๋ยวไหม
ครับผม ฮะ เคยกินแค่กับมาม่าเฉยๆพี่
อันนั้นมันเป็นถั่วลันเตาแบบเขียวๆด้วยแต่อันนี้เนี่ยคือเขาเอามาบดนะครับผมมันเป็นแบบเหลืองๆมากเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ครับ
นะผมเอามากินกับก๋วยเตี๋ยวนะครับผมแล้วก็ท็อปปิ้งมาด้วยหมูสับก็มีผมขอลองชิมตัวถั่วลันเตาเปล่าๆก่อนนะนี่
ฮะ ถั่วแหละกินถั่วมาแหละใช่
ถั่วบด มันวิธีกินนี่คือต้องคลุกไหมครับพี่ คลุกอ่ะตามเขาเลยคลุกฮะ วิธีกินคือคลุกก่อน นะครับผมโอ้โหเส้น มาลองดูครับอันนี้เป็นบะหมี่หมูสับถั่วลันเตา
ครับ
นะครับผม signature อีกอันหนึงเลยของที่ร้านนะครับผมลองดู รสชาติเหมือนเดิมแต่ตัวนี้เนี่ยคือมันจะได้เหมือนความข้นของถั่วลันเตาเข้ามาเนาะ
ครับผม ใช่พี่
ได้ texture ของตัวน้ำซุปข้นๆหน่อย
ของถั่ว ฮะ
นะครับผมตัวนี้แต่พูดตรงๆคือชามเดียวลิ้นชาเลย
ใช่พี่
มึงไม่เคยกินมาก่อนเนี่ย
ใช่ไม่เคยเลยแบบ
รู้สึกยังไง
โหผมว่ามันอร่อยมากมันถูกปากผมว่าถูกปากคนไทยแน่นอนอ่ะ
ได้ไหม
ได้
เติมเส้นไหม
โอ้โหยังจะเติมอีกเลย <laughs> พี่ดูดิ
นี่ครับปกติถ้าแบบสั่งเติมเส้นเงี้ยคือเราก็ลวกเส้นมาให้แยกใส่ถ้วยมาให้เลยโอ้ปริมาณขนาดไหนอะพี่ ถ้วยนี้นะผมก็สั่งเพิ่มได้นะเส้นนะ
หมดไปอีกหนึ่งถ้วยนะ
นี่ครับทุกคนอันนี้เป็นอีกหนึ่งบะหมี่ก็คือบะหมี่เนื้อตุ๋นนี่แหละผมจะให้ดูเนื้อ นี่ดูสี
ฮะ
นี่คือตุ๋นมาดีเลยนะผมลองชิม แล้วมีเอ็นด้วยทุกคน
ได้เสียงกรุบกรุบด้วย
อะไรของคุณอ่ะ
คุกรอพี่ ไหนๆก็ว่างแล้ว
ของคุณเป็นอะไรอันนี้
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูสับ
เส้นของก๋วยเตี๋ยวมันจะเป็นเส้นแบบนี้ครับ
ใช่พี่
เป็นเส้นค่อนข้างจะดูทรงแล้วเหนียวนุ่มอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหมูสับ
ครับพี่
นะผมก๋วยเตี๋ยวหมูสับ งั้นลองชิมตัวนี้ซึ่งรสชาติอ่ะพี่เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวกับบะหมี่รสชาติไม่เหมือนกัน เหมือนไหม เป็นอะไรคุณ
เหนียวนุ่มจริงเลย
เส้นเหรอ
ได้
เส้นอาจารย์หนูเหรอ
ได้ได้
ขึงตึงๆอ่ะขึงดีๆอ่ะ
โอ้โหลาก
ตากผ้าได้ไหม
ได้ได้ เป็นไงตากผ้าได้ไหม
เอ้ยนี่แต่ผมชอบสัมผัสมันนะ
ได้เลย
มันเป็นสัมผัสที่แปลกมาก
อืม
มันจะเหนียวแบบเหนียวแบบขนมชั้นน่ะกินแล้วแบบนุ่มๆหยุ่นๆในปากดีนะครับแล้วก็รสชาติของตัวน้ำซุปเนี่ย
ฮะ
มันไม่เหมือนกับตัวบะหมี่
ไม่เหมือนแล้วใช่พี่
ตัวบะหมี่คือมันเค็มก๋วยเตี๋ยวเนี่ยออกเปรี้ยว
เปรี้ยวใช่มีความเปรี้ยว
เปรี้ยวๆมีความเผ็ด
ครับผม
เผ็ดซ่าเหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ใช่เผ็ด
มึงว่าถ้วยหนึ่งเนี่ยต้องวิ่งเท่าไหร่วะ
รอบหมู่บ้านสองรอบอะพี่
สองรอบไม่พอมึงต้องวิ่งไปฉงชิ่งเนี่ย
โอ้โห แล้วก็วิ่งกลับมาไทย
วิ่งกลับมาไทยด้วยวิ่งไปวิ่งกลับนะ แล้วอันนี้คืออีกหนึ่งก๋วยเตี๋ยวของเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวแต่ว่า
อืม
top ด้วยตัวไส้หมูรสชาติน่าจะเหมือนกัน
ครับผม
นะผมแค่เปลี่ยนหมูสับเป็นไส้หมูนี่อันนี้คือไส้หมูนะของเขานี่
ใช่ใช่
ล้างมาดี
อืม
ทำมาดีไม่มีกลิ่นคาว
ไม่มีกลิ่นเลยใช่
อร่อยเลย
ฮะ
เส้นเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลย
เส้นเหมือนกันเหนียวนุ่มเหมือนกันฮะ
ครับผม
แปลกดีวะแปลกดีแต่แม่งอร่อยแต่อร่อยนะครับผม
ใช่พี่
พูดเลยคืออร่อยแล้วก็หากินไม่ง่ายนะครับตรงนี้ก๋วยเตี๋ยวฉงชิ่งเนี่ยประเทศไทยมีที่นี่ที่เดียว
ใช่
นะครับผม ใครชอบกินเปรี้ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวใครชอบกินแบบมันเค็ม
มันเค็มสั่งบะหมี่
สั่งบะหมี่
แล้วเอาเปรี้ยวมาใส่บะหมี่ได้ไหมพี่
นี่ไง
อ๋อ
นี่ไงครับคุณ
อ๋อ อ๋อ
มันคือทู่ฮะอันนี้เพิ่มความเปรี้ยวไหนนัดลองชิมทู่ดิ
ครับผม
ลองชิมทู่ เป็นไรรสชาติเป็นไงทู่
ทู่ไหม
โอ้ โห
แล้วมันใส่ถ้วย
ใส่นิดเดียวนะทุกคน
อาการเป็นไง
ชิมก่อน ว่ารสชาติมันเปรี้ยวประมาณไหนแล้วก็ไม่แบบสุ่มสี่สุ่มห้าเหยาะเหมือนน้ำปลานะคุณนะ ได้ทำถ้วยใหม่นะฮะ นะครับผมนี่แล้วก็อย่างสุดท้ายนี่ที่เราสั่งมาอันนี้คือหม่าล่าทั่งนัดกินไม่ได้เขาบอกว่ามีใส่เนื้อเข้าไปด้วย
ครับ ครับผม
มีสองแบบ
ครับผม
มีแบบเป็นผักอย่างเดียว
ฮะ
กับมีแบบเป็นเนื้อนะครับผมอันนี้เราสั่งแบบเป็นเนื้อมาเนี่ยมันจะไม่มีเส้นนะครับ
ครับผม อ๋อมีแต่เนื้อเลยเหรอเนื้อกับผัก
ใช่ เป็นเนื้อเป็นผักแล้วก็เป็นวัตถุดิบอะไรเยอะแยะมากมายของเขาอ่ะ อร่อยคุณฮะมาเต็มๆนะฮะคุณฮะ
แน่นๆเลย
คือร้านนี้แม่งของแบบมันสะใจอ่ะ
ใช่พี่
มากินเอาสะใจอ่ะทุกคนมีแต่เครื่องทั้งนั้นนะครับทุกคน
ใช่พี่เครื่องเน้น
นี่ฟองเต้าหู้นะผมรากบัว
ๆฮะ
เห็ดอย่างเงี้ย
ครับผม
ราคาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณหลักร้อยอ่ะร้อยกว่าบาท
ครับผม ใช่พี่
นะครับผมแต่ละเมนูคืออยู่ที่หลักร้อยกว่าบาทราคาไม่เท่ากันนะแล้วแต่อันนะครับผมร้อยกว่าบาทแล้วก็มีอันเนี้ย250
ฮะ
บาท
ครับผม
มาละทั่งนะครับแต่ว่ามันให้มาเต็มถ้วยจริงนะมันให้แบบสะใจนะร้านนี้นะ
ใช่พี่โหเยอะมาก
เนี่ยดูดิ
ครับผม
เป็นไงวันนี้สรุปกันหน่อยนัด
อร่อยมากพี่ผมว่านะ
วันนี้เรียกว่ามาเปิดประสบการณ์เป็นก๋วยเตี๋ยวสไตล์แบบจีนเลย
ฮะ
รสชาติแบบจีนเลยนะว่าจีนเขากินแบบไหนคือแบบนั้นเลยนะครับผมคนอยากกินแบบจีนคนที่เคยไปจีน
ฮะ
แล้วชื่นชอบหากินได้ยากมากผมเชื่อว่ากินแบบนี้ยากมากคุณมาได้เลยที่นี่
ครับผม
นะผมชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวฉงชิ่ง
ครับผม
นะครับผม search map มาได้เลย
ครับผม
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับผม ครับพี่
นะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติมันลำบากจริงๆนะสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่ต้องก็ได้ดูก่อน
ครับพี่ ฮะ ดูก็พอ
เริ่มจากดูก่อน
ดูก่อนค่อยกด
ผมลากันไปก่อนครับวันนี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ